ท่านอาจารย์ทำพิธีปลุกเสกเครื่องรางของขลัง ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก เรามาฟังเรื่องราวของอาจารย์ก่อนที่จะมาเป็นอาจารย์ผู้โด่งดัง
ก็เดิมทีอาจารย์นี่ก็ชื่อ นายประพลทองเนียม นะก็เป็นคนที่เกิดที่นะวังทองหลางเนี่ยเป็นคนกรุงเทพ โดยแต่กำเนิดนะตั้งแต่โดยกำเนิดมาแล้วก็ ทางครอบครัวอาจารย์ก็ ทำมีอาชีพค้าขาย นะขายก๋วยเตี๋ยวมั่งขายอาหารตามสั่งมั่งแล้วขายของชำ นะพ่ออาจารย์ก็เป็นบุคคลที่ปฏิบัติ นะเกี่ยวกับการธรรมะก็ดีเกี่ยวกับทางด้านไสยเวทนะอาจารย์ก็ซึมซับโดยตลอดมานะ จนมาถึง อาจารย์ โตมาโดยระดับหนึ่ง นะก็ได้ ศึกษาตำรับตำราของผู้ที่เป็นพ่อนะคือพ่อของอาจารย์ นะ จนอาจารย์อยู่ป.5 พ่ออาจารย์ก็ได้เสียชีวิตลง นะด้วยโรคประจำตัว ครอบครัวอาจารย์ก็ค่อยๆสมัยก่อนก็ยากแค้นนะไม่ค่อยจะมีกินจน นะตอนนั้นการเรียนหนังสือนี่ก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่อาจารย์ก็เลยต้องหยุดเรียน สมัยนั้นนะก็ศึกษาตำรับตำราวิชาเพราะความชอบโดยส่วนตัว นะก็ถือว่า พ่ออาจารย์เป็นครูบาอาจารย์องค์แรกจนมา เจอลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย นะแห่งจังหวัดสุรินทร์อาจารย์เขาได้มีโอกาสที่ไป ศึกษา นะไปอยู่รับใช้พระเดชพระคุณหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย ที่จังหวัดสุรินทร์ เรื่อยมาตั้งแต่ถึงวันนั้น
ตอนนั้นอาจารย์อายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอาจารย์จำได้ว่าป.5 ประมาณม.1 ได้ นะตอนนั้นไม่ได้เรียนแล้ว13 14ตอนนั้นนะก็มีผู้ปกครองของเพื่อนอีกคนหนึ่งพาไปชักชวนไป สมัยก่อนที่อาจารย์ไปอยู่หลวงปู่หงส์ก็ ตอนนั้นไม่มีอะไรเลยยังไม่เจริญแล้วอาจารย์ก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ มีความชอบในเรื่องพวกนี้แค่คนเดียวตอนนั้นที่หมู่คณะนั้น ก็เป็นที่ชอบใจของพระเดชพระคุณหลวงปู่หงส์ นะก็เป็นสิ่งที่โชคดีสำหรับตัวอาจารย์
อรรถพลทองเนียม